โอเคผมก็สวัสด,ดีกันด้วยนะครับพวกับผมนะครับมิสเตอร์หานชัยวันนี้เราก็อยู่ในอาร์วในโหมดคาราโนเชสครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นคอมโ,มโบที่ผมชอบที่สุดครับผมคือ3เดมอนฮันเตอร์แล้วก็3เดเมกอร์สครับผมอีกเท่าไหร่อีกอ, 1, 2, อีก3ตัวค่อยไปคิดเอาในเกมกันครับผมปบนนไดป,ปดูกันครับผม3าเดมอนฮันเตอร์ต้องใช้นี่เลย สามดีมอนทันเตอร์ต้องเอาตัวไหนไปวะ <A> ไวโอแหละหนึ่งตัว <A> ปึบปึบน,น,นี่เลยนั่งางไปสามด m มอนทันเตอร์ผมเราจะมีเกาะป้องกันเฮ้ยสามดีมอนทันเตอร์เหรอแล้วก็แล้วก็แล้วก็เอาสองบีทเอ้ยเอาสอง Element. อิเเมนต์มอือสองอิลิเมนต์สามเมิก แล้วก็สามเ o มอนฮันเตอร์ครับผมโอเคพูดถึงก็มาเลยผมเฮ้ยแต่แทงแต่แทงเราง่อ,งองงยมากแล้วเนี่เยเฮ้แต่แทงเราง,อง,ง่อยมากแล้วเนี่ยโอ้โหตัดเลือดด้วย ครับผมผมก็อัดมาหลายคลิปนะผมก็ดองไว้สี่คลิปนะผมตอนนี้ <c ười> ใครที่เขา้าดูใหม่ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe s u b <c ười> สไคร b e เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับมิสเตอร์หานชัยนะอืมมันก็เป็นความฝันของผมผมที่ผมอยากสตรีมเกมนะผมอยากแคสเกมอะไรงนี้ผมมันเหมือนแบบเป็นตัวเองดีผมว่าคือแบบในชีวิตจริงผมไม่ค่อยพูดเลยนะเว้ย <c ười> แต่ว่าในเกมนี่แบบอหม,มาเถอะมาเลยอะไรเย่างี้ผม เวลาเล่นเกมกับหัวหน้าเหมือนกันครับผมคือแบบผมนี่ชอบหัวหน้ามากเลยผมหัวหน้าผมแบบเป็นคนแบบเหมือนวัยรุ่นแบบวัยรุ่นจ๋าเลยครับผมก็ไม่ก็แก่ยังไม่อะไรมากมัง้งไม่อายุมากเท่าไหร่ก็ชอบชวนผมเล่นอาวีนะแล้วผมก็พูดมากเลยเว้ยเอาผมก็เป็นตัวผมเองนะถ้าผมเล่นเกมนะไปผมสบายสบายโอเคชนะบายไปเฮ้ยเขาเล่นเขาเล่นกันเยืนอยังวะอู้สี่คนนะครับ ก็ไหวไหมตัวออกง่ายจังเฮ้ยเฮ้ยขายซิลทันไหมขายซิลไปก่อน้อไปหามานะโอเคเงินสามสิบบาทครับผมที่เราจะเล่นอะไรบ้างอเออตัวนึงถ้าแพแ้เราก็น่าจะอ่ะน่าจะขายไวโอเลตนะครับ จัดไปครับโอเคเฮ้ย okay. ตันก็ส่งดีว่ะส่งก็พูดพูดเงี้ยเออพูดดีเงี้ยตลอดสุดท้ายเป็นไงเละครับผมแบบเละเละเทะมากครับผม <c oughs> เฮ้ยอาริสเรียกเท่าไหร่เรียกสามพันโอเคเอายืนแข็งไว้ก่อน <c oughs> เดี๋ยวรอบที่หกคงน่าจะอัพดิ่งนะผมแล้วก็ลงเป็นทางของ อะไรเนอ่ยแอนเน็ตนะผมไปกันชึบชึบ coming soon coming <laughs> soon อ,อะไรเงี้ยโอเคให้ร้อเรียรวบผมร้อเรียวแบกเอ้าร้อเรียว back. เราเดอแบกอยู่แล้วอืมทั้าผมผมก็เปลี่ยนโปรไฟล์ด้วยนะ เป็นโปรไฟล์ใบเขียวครับผมอ่ข้เอเขียวเพิ่มเพิ่มเพิ่มความ,วามชโชคดีผมในใบคอเ o อร์นะใบเ o อร์เป็นสีเขียวนะหรือเปล่าเกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยวเอาไปครับผมข <c oughs> ้อั p หนึ่งทีใช่ปะ up หนึ่งทีโอเคฟันกิโน,โนมาแต่เรายังลง,งไม่ได้นะครับผมจะ <c oughs> เอานี้ไว้ดีกว่าเดี๋ยว เอเราจะเอาอะไรบ้างอะอิลิมเมนต์เหรออิเลมเมนต์มีตัวไหนบ้างเอ็กเซนกาแลมเบอรอ์ชักหน้าสิวเราจะสองอิเลมเมนต์นะหรือเราจะทำแบบเลือดเยอะไปด้วยดามเมจแรงกามเมรเวทเยอะอืมนี่เลยคลิปปกคลิปแต่ไม่รู้ไม่รู้ว่า คอมโบจะนั่นไหมนะผมโอ้โหคอมนอร์แมนโอ้โหผมนีม่ด้วยผมแตกด้วยเพิ่มเลือดตึงๆนะผมยังไง ยังไงแล้วครับชักหน้าชักหน้าไม่ถึงหลังเลยนะเราโฆษณาโฆษณานเนี่แยเอาไปนี่ไงอินเวนอีชักหน้าเอาเอินเวนไปยืนค้ำรอ แต่ว่าถ้าเราเอาสี่ตัวมันก็ก็ก็เทพน,นะสามตัวสี่ตัวม่ไเ้ลอีกตัวสิบตัวพอดีเหรอแต่เราจะไม่มีม้าเลยนะอืมเฮ้ยมาเยอะจังวะ นี่ก็ขายเลยแล้วกันเอาเป็นนี้ดีกว่าโอเคตอนนี้ทีมเรามีนอร์แมนสามเมทัลเมดสองแล้วก็ซัพพอร์ตแล้วก็อ e ิลิเมนต์สองนะผมมาดูกันครับอ๊บอัพดีกว่าขึ้นเร็วๆนะ บึ้มโควดแรงโอ้โหลงล้างลัง,ลง,ลงโอเค้ยโอ้โหไม่นะไม่นะเอ,อื้อนับเบอร์เพื่อนโอเคแท็ก สองย่เจ็ดดีกว่าผมคมจะลงคนจะลงไปทางทูลเลนนะแล้วก็ซัพพอร์ตหรอซัพอพอร์ตถ้าจะเอาออกลงเป็นนี่แทนเดมอนทันเตอร์แทนโอ้ไม่ไหว,ไมไหวนะผมยืนไม่ไหวนะช้างคงยืนไม่ไหวนะโอ้โหมันยืนกองกันแบบนี้ก็เรียบร้อยครับโอ,โอเคโอเคเจ็บน้อยเจ็บน้อยเจ็บน้อย,ย เรียกว่าเจ็บเยอะแล้วผมเจ็บจริงอือฮอัือฮืออือฮืออือฮยอืองืออือ้เราก็ฮืออือฮืออืออือออือฮืออือฮืออือออเลฮ เฮ้ยยังไงโอ้โหเสียงรถขับผ่านแบบนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้ามีเสียงรบกวนนะโอเคเฮ้ยได้สร้อยมาวะ่ะสวยนะครับมีเอาเเอะไรอเมริกาดิออก แล้วก็ลงไปทางทูเลนนะให้มีพลังงานแล้วผมนีทั้งหมดจะได้รับปูนัดพลังงานมาเลิอกสู้ตอต่อสู้โอ้ก็ดีเนะาะดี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 ดดวามแรงของสก,กิ้ให้เป็นติโนดีกว่า ยังไงยังไงล่ะพี่ล้างครับผมโอเคจิ้มไปคอมโบที่ผมคิดมาแบบเมื่อกี้เลยนะผมอสามเดเมิโกนสามเดมอนคันเตอร์แล้วก็สี่อิลลเมนต์ครับผมแต่ว่าเราจะไม่เล่นม้านะไม่รู้จะไหวไหมนะผมเราต้องมาดูกันครับเฮ้ย สถานกากกะก็อยากได้อ่ะเกาะก็อยากได้อีเอามากาะแล้วกันเอาไม่ให้ช้างช้างจะยืนไหวนะผมดาเมจแรงแค่ไหนก็ถ้าไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ปล่อยดาเมจเราไม่ได้จ่ายดาเมจก็อืทําอะไรเขาไม่ได้นะผมแต่ว่าใบเมื่อกี้ก็ทำให้เขาได้ยากเหมือนกันนะอืม ็มันคงเธอยังไงยังไงแล้วตอนนี้ยังไงเรามาดีเจ็บหนักไปเพื่อนเจ็บหนักไปห้าตัวเดึ่งมือว่าลงครับโอเค เ้ยดีว่ะช้างโอเคช้างผมสามดาวแล้วเอ้ยช้างผมสองดาวแล้วครับทุกผู้ชมแล้วก็อัพไป <c oughs> อืมเืมมอืมอมม พอไปครับยังไงเจอคอมอะไรเนี่ยเุ้ยฟอร์ซับปะเนี่ยใช่ฟอร์ซับอุ้ย,ออยเอาแล้วไงเฮ้ยมีมาแล้วเหรอยังไงปึ๊บสวนไปงี้อีกทีนึงเฮ้ยเกิน มีดีแลกมีม้ากันนะผู้ชมโอ้โหเอ็งโชคดีไปไหนวะนะ่ะเอาละผมสถานการณ์ย่ำแย่แล้วผมตอนนี้เรา <c oughs> เฮ้ยเราสถานการณ์ย่ำแย่แล้วตอนนี้ โอ้โหไฟล่างก่อนเรานะจิ้มสก,กิลจะซื้เราเรียกผมได้ยังไงล่ะครับเราเรียกผมเป็นคุณแม่อยู่แล้วอย่าตายแล้วคุณแม่เพื่อนคุณแม่เพือเ่อนอย่าพึ่งอย่ามพิงโอเคเฮ้ยตื่นเต้นเสมอเลยผมเฮ้ยมีคนเล่นรีเม้นด้วยหรือนี่ไงเรามีสี่รีเม้นด้วย คนไหนมันโปวะนี่ไงคนที่สี่มันโปเกินโอ้โหมีม้าตอนเรลแปดเฮ้ยเบลแปดเท่าไหร่กี่เปอร์เซน็นต์มาดูดหน่อยเบลแปดห้าเปอร์เซ็นต์ครผมแล้วก็มีดีแลกด้วยโอ้โหสุดยอดโอเค ลงไปทางอะไรดีมาดูของครับเราได้พลังงานนะผมเพราะว่าเราจะให้เอาไว้คุณแม่อ,อะไรอะคุณแม่ท่านแม่ห้าดาวของเราล้องประงานครับผม โอ้โหเกินเกินปุ๋ยมุ้ยเกินไปแล้วโอ้โห,โหเกินไปแล้วคุณจังหวะนี้ยังไงใครจะต้านทานพลังนี้ได้รูเมียเหรอยูรูเมียใช่ แม่ลูเมียเราต้องโหดแน่ใช่ไหมชื่อรูเมียปะาวะ <c oughs> เฮ้ยทำที่ตัวละครไม่ได้ไ,ดไหนวะเฮ้ยดูไม่ได้ด้วยไเยนี่ยตัวเนี้ยรูเมียอะไรอืมไม่จำชือ่อดีหรอกโอเคเดี๋ยวสัวกคนเดียวละจ๊ะบ๊ายบายนายเราที่หัวเก่งอ่ะ ใช่ไหมไม่ใช่ไอ้คนจริงนะั้นมันดูันดับสีนี่เลยเอามายืนเท่ๆครูครูทำาให้ช้างยืนนะผมเราเล่นอีเวนต์เพราะว่าเราจะได้ช้างนะเอาช้างมาเปิดอันตินะผมให้เรากันซีนะเริบๆๆนี่เลย แล้วก็อัพไปเรื่อยครับผมเราก็ยังมีสิทธิ์อยู่นะผมอัพจนเรามีสิทธิ์ไหมครับเลยแล้วครับตอนนี้อือนี่อยู่อันดับสองนี่ไงผมอันดับหนึ่งเปิ้ติโอเคเปิ้ลติเจ็บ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 เพื่อนทำอะไรสักอย่างนิเพื่อน โอ้ชิบหายโอ้ชิบหายแนะไรมายอย่างงี้โอ้ประชันหน้าอย่างงี้น่าจะตุยครับผมเรียบร้อยครับผมโดนไปห้าตัวตึงๆแล้วแบบแต้มเยอะด้วยนะยิ่งตัวละครเราอ่าตัวอะไรนะเนี่ยผมค่าเงินมันเยอะนะสองบาทอุยอ้ยอุยอ้ยโอ,ยโอย้ตัวละครแลาวยิ่งบาทเยอะผมก็เราจะยิ่งจะได้ นิ่งเยอะนะผมอ่ายิ่งนี้นครามเสหายจะเยอะต่อแกล้งนะผมนี่เลยอ๋ออ๋ออ๋ออีตัวนี่เลยสกิีแรงขึ้นนี่เลยอูห้หูมาได้ยังไงผมเดมิกอ์มาแล้วเดมิกร์ลงมาแล้วโอเคเราเมิกร์ลงมาแล้วเราจะไม่ใช้มา้าเทนเลยนะครับเราจะใช้แค่นี้เลย เราลองดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่านะโอเคได้ยิงอยู่นะได้ทำดามิดอยู่นะเห็นว่าก็เลยเรียบร้อยดามิ <c oughs> ไม่ไหวยยนะผู้ชมโอ้โหปิดดามิเขาไม่ได้เราต้องมี เราต้องมีพลังงานอีกหนึ่งชิ้นครับผมเท่านั้นเราจะมีอีกหนึ่งชิ้นเท่านั้นโอ้ตกมาหนับสี่เฮ้ยเรายังขาดโอ้ยเรายังขาดลิเตอร์กว่ตัวลรบะบางจังทำไงดีวะตอนนี้สถานการณ์กลับมาย่ำแย่แล้วผม โอ,โ,โอ้โหไม่นะโอ้โหเรียบร้อยแล้วผมแทกเฮ้ยชากเปิดอัติได้ยังไงตู้เลนผมได้ยิงโอ้โหไม่ตายนะครับ ยิงทีเฮ้ยไม่ตายไม่ตายด้วยเอาแล้วครับผมตนเราตื่นเต้นกันอีกแล้วนะผมตื่นเต้นอ e ีสปอร์ตอีกแล้วครับผมเราเราตื่นเต้นอ e ีสปอร์ตอีกแล้วโอ้โหแต้มเหลยยี่สิบข้อนายยี่สิบ ชนะให้ยี่สิบอะไอย่างงี้เลยโอ้สองเซาล์เขาได้สองเซาลหน่อยนิดป่าพี่ชายนี่ไงคนในคนที่สองอ่ะแล้วเขาสองเซาลได้เป่า,าวสองเซาลก็คือสีอ่สิบนะผมยี่สิบผว่ายี่สิบผม,ผมจัดไปขอละขอพลังงานขอพลังงานให้อะไรอ,ะรอ่ะดูเมียใช่ไหมรูไม้ไหมโอเคลูกเมีย ลูมเมตยดนะข้าขอร้องเลยข้าขอพลังงานเจ้าสักหน่อยได้หรือไม่ฮะท่านหญิงโอเคท่านหญิงเป็นใจขใ้ามากขอบคุณเจ้ามากโอเค ออกไปไจ๊ใส่ให้ดูเมียชั้นนี่แน่อะไรยังไงเฮ้ยเฮ้ยไม่ทันอย่าเพิ่งแทนนะอย่าเพิ่งแทนนะอุ้ยไม่มีดามีดปิดว่ะ โอ้โหโหมาเก็บหมดครับผมโอ้โหไม่มีว้าไม่มีมาไม่ไหวจริงๆว่ะอืมเออเลือดอีกขึ้นมาแล้วกันเิงกันเยอะๆนะผม Ok Oh, thân mẹ mấy à Thân thợ Ok Ok ná Tương tiện sơ mử Tương tiện เมื่อเจอช่องมิสเตอร์อันชัยมิสเตอร์อันชัยโอเคโอเคอย่างรอดนะผมโอโ้แต่ตอนนี้เสียงผมแผ่วมากผมบอกเลยโคตรแย่โคตรแย่จังหวะนี้เราต้องทุ่มทุกอย่างเลยครับ เราต้องทุ่มทุกอย่างที่มีแล้วจังหวะนี้ยังไงยังไงยังไงโอเคมาแล้วลิกเตอร์ฉันลิกเตอร์ฉันมาแล้วลิกเตอร์ฉันมาแล้วดิตเตอร์ฉันมาแล้วเฮ้ยฉันมาบอกเลยเปาหนึ่งที่โอ้โหไม่เข้าเลย ไหวเปล่าอีกหนึ่งที่อีกหนึ่งที่ซ้ำไปซ้ำนึงที่โอเคฮู้ตื่นเต้นจัดตื่นเต้นจัดครับทุกคนเฮ้ อันนั้นเราไปไหนอะ่ะเราไม่ได้ซื้อเลยรไปหรอไอตัวนั้นน่ะมาเถอะไม่ออกขาดด้วยโอ้โหไม่ครบคอมโ,มโบร่ะผมแต่ว่าก็สวยอยู่นะมีสามเดมิกอสแล้วก็สามเดมอนฮันเตอร์ครับผมอิมเมนต์เป็นตัวยืนให้เรานะอย่าว้ามันทั้งหลังนะอุ้ยไอ้ว้ามมาอย่างนี้อ่ะบึม ยิงซ้ำอีกทีโอ้โโอเคเฮ้ยอีกแล้วเหรอมาตัวนี้อีกแล้วเหรอโอ้โหโอเคโอเคโอเคโอ้โมโ,โ,โอเคเราจเจอกั้ผมเฟสห้านะตอนนี้ผมเราต้องการ ราต้องการเราต้องการมานาะมากๆมากๆมากๆโอโ้โหสี่เมทัลเมทสามเดมอนฮันเตอร์แล้วก็สามอิเลเมนต์ครับผมมาดูแค่ผมว่าดาเมจเราจะแรงขนาดไหนับผมโอโ้โหอินเวียเราเปิดไปแล้วสองหมื่นสองหมื่นห้าสองหมืก้ครับผมสี่หมื่นสองเตงสี่หม ห้าหมื่นหนึ่งพันโอ้โหประมาณนี้น่าจะไหวนะเฮ้ยสามไอเทมเน็ทำอะไรได้สาวไอเทมพืนปูพลังงานจะพืนปูพลังงานบางส่วน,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 นทันทีหลังใช้สก,กิลเฮ้ยก็ก็แรงอยู่นะจึ๊บไม่ออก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  ไม่ออกเลยครับผมโอเคขอบโบนี่เราจะใช้ได้หรือเปล่าผมมาดูกันครับชือ้ออันนี้ให้ไปทางอุ้ๆๆตื่นเต้นทุกคนเจอมันเต้นตึกๆเลยตึกตึกตึกๆเลยตอนนี้ยังไงเราจะชนะได้หรือเปล่าไปดูกันสามสองศูนย์ ไปโอ้โหเลเบอร์สามดาวแต่ไหนเพิ่งรู้เมียเราไดยังไงแล้ว,ลวเมียเราทั้งอีกทีโอเคเก็บอันดับสามไม่ได้นะครับทุกคนเป็นยังไงละคอมโบเรา4เบทนเทนเมดสามนบอลันเตอร์แล้วก็3ดมเมกออดสองอีเเมนต์กับผมอืม อันนี้อ่านาอะไรอะ่ะอืนายอ,อะไรโยโยนเลยเออแปลไทยให้โยโยนแล้วกันเฮ้ยเอา้าเฮ้ยที่หนึ่งนะครับทุกคนโอเคตบลงปึ๊บเรียบร้อยเสียงรถเข้าหรือเปล่าเข้าได้แน่ดังแบบนี้ครับผมก็เป็นคอมโบที่เก่งเลยนะผมมากนะ แต่ว่าเรา่าจะเพิ่มม์กไปนะผมว่าเราอาจจะเล่หใจไปทางม้าบ้างทีนี้หัวใจก็ว้าวุ่นเลยผมแ้วไม่มีม้าแบบเมื่อกี้อ่ะ <c oughs> โดนม์กเก็บบัเตี้ยนะเมื่อกี้เนี่ยเออผมก็เป็นคอมโบที่สุดยอดมากเลับผมก็เราก็ตอบใช้นะก็จะเป็นสามไดมอนด์สามไดมอนฮันเตอร์แล้วก็สี่เมทัลเมดสองอิเเมนต์แลผมอันนี้เป็นอะไรอะ่ะก็หางสุม่มโยวย่หนึ่งสตูเป็นเวลาแปดวินาทีอ่ะ ก็ดีนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอ,อตัวลายก่อนผมแล้วก็ขอฝากอย่างนึงใครที่เข้าดูใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อกำลังใจกในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับขอบคุณคุัท่นที่มารับมชมครับผมเกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากช่องเล็กนี้ไว้ด้วยนะครับไปละบายโยไปละไปละไปละ๋ย่ด้ยดยก่อนไปขออวดก,ก่อนนีอื้อกดอกเลยครับผม ที่สันสิบหกนะมาดูได้ผมบ๊ายบาย